สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขนะคะ วันนี้ค่ะจูนจะพาเพื่อนๆมาชม กระชายดำนะคะ เพื่อนๆเคยเห็นหัวกระชายดำกันไหมคะ เดี๋ยวก่อนไปชมนะคะ ฝากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป และฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าหัวกระชายดำเป็นยังไงค่ะ ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ เราปลูกไว้หนึ่งปีแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ เราปลูกไว้หนึ่งปี อยากรู้ว่าหัวเขาจะใหญ่ขนาดไหนนะคะ ปีนี้เขาเขาทิ้งใบไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้เขากำลัง แทงแทงหน่อออกมาใหม่นี่นะคะ หน่อหน่อนี้ค่ะ ที่แทงออกใหม่เราก็เลยอยากรู้ว่าหัวเขาจะใหญ่แค่ไหนนะคะ เมื่อเราขุดดูหัวแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาเขาขยายนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เรามาดู หัวพร้อมๆกันเลยนะคะ หัวหนึ่งปีเขาจะใหญ่ขนาดไหนนะคะ หัวกระชายดำนะคะ เพื่อนๆ อันนี้เราปลูกไว้ นานแล้วค่ะ ประมาณหนึ่งปีได้ค่ะ หนึ่งปีหัวเขาจะขนาดไหนนะคะ แล้วเขา มีหน่อเพิ่มมาไหมนะคะ โอ้โห เจอแล้วค่ะเพื่อนๆ หัวเขาลงไม่ลึกนะคะ โอ้ยแตกเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ แตกเยอะมากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เพื่อนๆเคยเห็นหัวกระชายดำไหมคะ มาดูกันเลย นี่เลย จูนก็ยังไม่เคยเห็น ตอนเราได้มาเขาก็อยู่ใต้ดินนะคะ โอ้โห หัวใหญ่มาก เขาบอกว่ากระชายดำจะมีประโยชน์มากนะคะ วันนี้เลยอยากจะขุดดูว่าหัวเขาเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันเลย มาดูกันเลย โอ้โห เพื่อนๆเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ หัวกระชายนี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ หัว หัวกระชายดำนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเอาเขาออกมาดูนะคะ ว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เขาเหมือนกับว่าเตรียมขึ้นอีกหนึ่งนะคะ เตรียมจะงอกขึ้นมาอีกหนึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ หัวเขาค่ะเพื่อนๆ หัวเขาใหญ่มาก แล้วก็แตกอีกหลายกอเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองตัดหัวเขามาดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ นี่เลย ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะลองเอาหัวเขาขึ้นมาดูนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆคะ
นี่คือหัวกระชายดำนะคะ
เราเอาเขามาล้างดูนะคะว่าหัวเขา
เพื่อนๆเห็นไหมคะ
จะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะเมื่อกี้ที่เราขุดมานี่เลยค่ะ
นี่เลย
หัวเขาก็จะออกเป็นเหมือนมันเหมือนเผือกนะคะ
หัวเขาจะเป็นสีดำนะคะ เนื้อเขาก็จะเป็นสีดำค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ
คล้ายๆมันกับเผือกนะคะ แต่ต่างกันที่สี
เนื้อจะเป็นสีดำ เนื้อจะไม่เป็นสีขาวเหมือนกระชายทั่วไปนะคะ
นี่เลยหัวกระชายดำค่ะ เลย ชื่อกระชายดำนี่เลยค่ะหัวนี้นะคะ เราสามารถเอาหัวนี้ไปขยายเพิ่มได้อีกนะคะ อีกหนึ่งกระถางค่ะก็จะได้เลยค่ะค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาดูหัวกระชายดำกันนะคะใครยังไม่เคยเห็นหัวกระชายดำนี่เลยนะคะ กระชายดำต้นนี้กำลังแตกกำลังแตกเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ต้นแค่นี้หัวหัว หลายหน่อมากเลยนะคะ หัวเขามีหลายหน่อเตรียมเตรียมที่จะแทงหลอดขึ้นมาอีกหลายหลายหลายต้นเลยนะคะเดี๋ยวเราปิดอันนี้ไว้ก่อน อันนี้เอาหัวมาดูนะคะว่าเราอยากรู้ว่าหัวเขาเราเลี้ยงมาหนึ่งปีนะคะ หัวเขาเป็นยังไงบ้างนะคะเราก็สามารถเอาหัวเขาไป ไปกินไปใช้ได้เลยค่ะตอนนี้นะคะค่ะเพื่อนๆค่ะนี่เลย หัวกระชายดำค่ะ สีเขาจะเป็นแบบนี้นะคะสีเขาจะเหมือนเผือกนะคะถ้าดู ดูใกล้ๆอย่างนี้นะคะสีเป็นเผือกจะไม่เป็นสีขาวค่ะกระชายส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวแต่ในกระชายดำจะหัวเป็นสีออก ออกสีเผือกนะคะตัวข้างในเขาตรงนี้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาชมหัวกระชายดำกันนะคะที่เราปลูกไว้หนึ่งปีหัวเขาประมาณนี้ค่ะค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ